นอนตื่นอยากไอ้เอส
<laughs> พอเรียกขนาดนั้น <laughs> ยัง
เออ
เฉย
เดี๋ยวสวยไรพ้นเนี่ยตื่น
อันนี้ปลาหมอเทศที่เราดัก
ปลานิลแก
อันนี้ปลานิลเหรอ
ไปซื้อมาเมื่อกี้ ซื้อมาสองร้อย
อ้าวแล้วมันไม่กินปลาหมอเทศเหรอ
ยังกินนี่จะทำใส่เค็มเดี๋ยวแต่ว่านไม่อยู่
ได้ได้กี่โลที่นี่มันโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
เนี่ย
ครับ
โลสามสิบเอง
ปลานิลโลสามสิบแล้วปลาหมอเทศโลเท่าไหร่
สี่สิบ
ปลาหมอเทศแพงกว่าอีก
ปลานิลนี่กินซื้อมาทำเหยื่อปูอีก
เนอะ ที่บ้านผมไอ้ ปลาหมอเทศ ไม่มีใครกินเพราะมันไม่มีขาย <laughs> มีแต่ปลานิลขาย
เออแต่นู่นปลานิลมาก เรื่องตามถังเนี่ยมาก
ตอนนี้ใส่เหยื่อรอบอยู่เดี๋ยวจะเอาลงไปที่บ่อ นี่ ตอนนี้ในบ่อมีเป็ดอยู่ด้วย ดูเป็ดสิ นกอะไรนกเป็ดน้ำหรือเปล่า
หน้ามันเนี่ย
นี่นกเป็ดน้ำ ปั๊บปั๊บ
เอาปลาจากไหนหรือมาตรงนั่นนะ นกเว้ก็มันมีอะไรอะปลาเหยื่อหายาก เหยื่อปู
อ่ะแล้วปลาหมอเทศล่ะ
มันนานจะตีทิ้ง
อ๋อ
ให้เราตีกันนะมันไม่ตีไหวอะ
ต้องแล่ด้วยครับ ให้คาวมันออกปูจะได้มากิน นี่เป็นเทคนิคเทคนิค แล่ให้คาวมันออก ต้องต้องล็อกมันด้วย
ล็อก
รอบนี้มันลูกละกี่บาทนี่
รอดฝานั้นน่ะ
ลูกนึงนะ
เออ
โอ้โหแพงกันนี่
แพง